วอร์เรน บัฟเฟตกับบิลเกตแล้วเขาถามว่าอะไรคือ สิ่งเดียวที่คุณจะบอก ผู้คนที่ทำให้เขารวยที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จมีอย่างเดียว ที่คุณจะบอกวอร์เรน บัฟเฟตกับบิลเกต เขียนว่าโฟกัส โฟกัสเหมือนกันคำว่าโฟกัสคำเดียว ที่จะให้คุณ ที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จหรือได้สิ่งที่คุณต้องการคือโฟกัส meaning หมายความว่าคุณต้องไปและใช้พลังไปในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์สิ่งที่ทำให้คุณไปข้างหน้าทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือเลือกเสพข้อมูลที่มันทำให้คุณไปข้างหน้าและประสบความสำเร็จโฟกัสเมย์บอกเลยว่ามันคือเรื่องจริงมากๆแต่ก่อนเนี่ยไม่เคย get คำว่าโฟกัสนะคะไม่เคย get ว่ามันคืออะไรวะ แบบ ก็ฉันก็ทำงานฉันก็แบบ work hard ทำงาน แต่พอ get คำว่าโฟกัสที่แบบมันคือการทุ่มพลัง ไปในสิ่งที่เราปรารถนาแม้กระทั่งนะลูกอันนี้ให้ฟังเลยแม้กระทั่งใน way ที่ตัวหนูเองอะคิด หรือปรารถนาหรือต้องการสิ่งใดหนูยัง ไม่มีโฟกัสที่ที่ใช่เลยอะหนูยังสเปะสปะเลยอะเช่นหนูปรารถนาอยากจะได้บ้านแบบนี้ มี ความฝันอยากจะได้ผู้ชายแบบนี้อยากจะมีเงินเข้ามาแต่ละเดือนแบบนี้ หนูยังไม่โฟกัสเลยหนูยังแบบพรุ่งนี้ตื่นมาเปลี่ยนอีกแล้วคือมันไม่โฟกัสความฝันแม่งกระจัดกระจายไปหมดเลยถามว่าคุณสามารถมีความฝันได้หลากหลายไหมได้ใช่ that's true แต่เอาให้มันได้ผลลัพธ์แล้วค่อยเปลี่ยนดีกว่าไหมนั่นคือโฟกัสอะแม้แต่ความฝันนะแม้แต่ความเป้าหมายของเราแม่งเรายังกระจัดกระจายเลยอะนี่เมย์พูดในฐานะที่เคยเป็นนะคะพูดในฐานะที่คนคนที่เคยเป็นคนคนนั้นที่ที่โฟกัสแล้วมันก็กระจัดกระจาย นึกออกมามันไม่ได้ มีประโยชน์อะไรเลยอะวันหนึ่งโฟกัสแบบหนึ่งวันหนึ่งโฟกัสแบบหนึ่งเอาง่ายๆหรือเมย์ให้คุณเป็นเวิร์กช็อปไปทำโอเคปะอยากทำไหมเวิร์กช็อปไปทำแล้วกันว่า ให้คุณโฟกัสอย่างนี้ ให้คุณตื่นเช้าขึ้นมานะคะแล้วก็เขียนหรือเมย์จะเขียนทุกเช้านะคะเขียนว่าวันนี้ เงินเข้าเท่าไหร่ เออเงินเข้าเท่าไหร่อยากจะให้เงินเข้าวันนี้เท่าไหร่โฟกัสวันต่อวันและเป้าหมายในหนึ่งปีนี้เงินเข้าเท่าไหร่อันนี้โฟกัสเป้าหมายหนึ่งปี และวันต่อวัน เขียนไปเลย ลิเมย์เคยเขียนแบบสมัยก่อนนะก็เขียนแบบตอนนั้นก็มีเงินแบบเงินไม่กี่บาทเงินเดือนหมื่นห้าอะไรเงี้ย เขียนเงินเข้าวันละแสนตื่นเช้ามาก็นั่งเขียน วันละแสนวันละแสนจนเชื่อแต่ไม่รู้ว่ามันเข้ามาช่องทางไหนฉันไม่รู้แต่ฉันโฟกัสไว้ก่อน คุณรู้ป่ะนี่คือสิ่งที่มัน genius ของ ของสมองเราของจิตใจของเราเมื่อไหร่ที่เรากล้าที่จะเขียนออกไป แล้วเราทำอย่างเงี้ยทุกวันเงินเข้าวันละแสนก็ เขียนเขียนใหม่พรุ่งนี้เขียนใหม่เขียนเป็นแบบ Post-it อะแปะไว้อะแปะให้มันเห็นบ่อยๆ ตื่นมาไม่เลยไม่เขียนทุกวันแล้วทุกวันนี้ก็ยังเขียนเงินเข้าเท่านี้เงินเข้าเท่านี้เงินเข้าเท่านี้เขียนสั่งตัวเองให้เราโฟกัสเป้าหมายว่าวันนี้ control ให้เงินเข้าเท่านี้ ตอนแรกมันก็อาจจะไม่เป็นเหมือนที่คิดหรอกแต่ว่า เราเขียนเราย้ำมันบ่อยๆทุกอย่างมันจะ เป็นตามที่เราโฟกัสไว้ เป้าหมายเราไว้ ดังนั้นโฟกัสสำคัญมาก you ตื่นมาโฟกัสเรื่องอะไรโฟกัสเรื่องเงินเงินก็จะเข้าอาจจะเข้าน้อยเข้ามากมันเข้านี่ถึงเหตุผลว่าทำไมบางคนอธิษฐานจิต อธิษฐานแล้วได้ผลลัพธ์เพราะว่าเขาโฟกัส ปีนี้ห้าสิบล้านนะคะ ปีนี้ห้าสิบล้านอาจจะแม่งได้สามสิบล้านอาจจะได้ยี่สิบล้าน แต่แม่งโฟกัส หรือได้มากกว่านั้น แต่แม่งโฟกัสแต่คนที่ไม่ได้อธิษฐานหรือไม่ได้ตั้งเป้าอะไรเลยมันก็สเปะสปะ ดังนั้น เราทุกคนนะคะมีเวลาเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมง you ลองไปนั่งคิดดูว่าวันหนึ่ง you โฟกัสเรื่องผู้ชายกี่ชั่วโมงละดราม่าทนทุกข์อยู่กับผู้ชายกี่ชั่วโมงแล้วหนึ่งวัน ไม่นับกับ ไถ TikTok อีกนะ เออกี่ชั่วโมงละ แต่เสี้ยววินาทีที่ you โฟกัสว่าวันนี้เงินเข้าเท่าไหร่เบบอกเลยว่าเสี้ยววินาทีอย่างบางคนแทบไม่มีเลย ถึงบอกไงว่าทำไมคนบางคนเงินไม่เข้า เพราะไม่โฟกัสและนี่เมย์เคยเป็นคนที่แบบตื่นมาก็ไม่ได้โฟกัสอะไรเลยมันก็ไม่ได้เป็นตามอะไรที่เราต้องการเพราะเราไม่ได้เจาะจงไม่ได้คิดภาพไว้มันก็ถูกต้องแล้วที่เราจะไม่ได้อะไรเลย